กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้องเด้อ มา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 พี่น้อง กินข้าวรอบดึกรอบมืด ได้ยำไหนนี่ ยำเล็บมือนางกับยำหูหมูพี่น้อง เนี่ย ยำเล็บมือนาง กับยำหัวหมู ผสมกันมาเลยเนี่ยพี่น้อง อุ้ยเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องซื้อข้าวเจ้ามาเห็นบ่ทัน แต่ข้าวเหนียวนี่พึ่งหนึ่งพี่น้องไอ้หวนหวนนี่เห็นบ่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวรอบดึกน้ำกัน เมื่อวานก็กินแบบนี้พี่น้อง เพียสิลงคลิปได้อัพโหลดอัพยังเน็ตบ่ค่อยดี เดี๋ยวมันลงเศร้า จังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ไอ้คลิปนี้คือกันแหละ กินกลางคืนอาจจะได้ลงเสาสิก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ได้ เอามามามาพี่น้อง ก่อนเบิ่งคลิปก็ฝากแหน่จักหน่อยพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดมากระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมในเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องมา ผักก็มีอย่างไรพี่น้อง อันนี้ผัก ผักชีหอม ใบมันนั่นลวกพอเลยตัดออก ต้นหอม แตงพี่น้องนี่ มาครับมามามา ได้แค่นี้เลยมื้อนี้ ขออนุญาตสดเลยแหละพี่น้อง อืม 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 แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ อืม หูหมู อืมเอาหวานพี่น้องใช่ อืมลูกโดด บ่ค่อยเผ็ดเท่าใดเลยใส่ลูกโดดมานำพี่น้อง เนี่ย เผ็ดก็สิเผ็ดนำลูกโดดอยู่แล้วบัดนี้ เขาฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย เขาเพิ่งนึ่งแล้ว ใส่ไว้แต่เที่ยงกลับมาพักเที่ยงกินข้าวเลยแซกข้าวเหนียวไว้ ขออยากกินอย่างเดียวพ่อนพี่น้องตัวนี้ <coughs> กินเสร็จได้ไปอาบน้ำพักผ่อน โอ้ยบ่แม่น ต้องอัพวิดีโอก่อนพี่น้อง <coughs> โอ้พริกขี้หนูนี่ เผ็ดพี่น้อง ขี้หนูสวน อืม ยุ่งกับป้องกับพี่น้อง อืม อันนี้หอมเลยพี่น้อง หอมแขก มาจวดพริกขี้หนูน้ำน้ำน้ำหลัง บู๊ยพี่น้อง กินรอบดึกก็คำเอ้ยกินกินรอบดึกก็แซ่บคือเก่า เอ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ ดึกพอสมควรแล้วแหละพี่น้อง สองสามทุ่มแล้วจังไดก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องจังไดก็ อาจจะ ไปลงตอนเช้าก็ได้เด้อพี่น้องจังไดก็ขอโทษขออภัยหลาย ช่วงนี้อาจจะ กินยามมื้อแลงสิไปลงเช้า หรือกันท่านเด็กๆก็สิลงไว้เลยพี่น้องจังใดก็ฝากเบิ่งน้ำในเด้อพี่น้องยามเช้ามากก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็ ต้องจากลาก่อนน้องไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง จังใดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งเพื่อเป็นแรงแรงใจผมเก่าพี่น้อง ช่วงนี้อาจจะ เปลี่ยนเวลาลงคลิปเนี่ยเพราะว่ามันบ่ทันอีหลีพี่น้องเดี๋ยวขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสะพี่น้อง อ๋อสำหรับมื้อนี้ก่อนจากก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาไกลความไข่อย่ามาเวียน ร่ำร่ำรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุ ช่องแก่นกินชม Channel จากลาพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ